สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับสำหรับใครที่ทำ YouTube แล้วโดนแฮ็กนะครับ โดยเป็นการโดนแฮ็กจากต่างประเทศ หรือว่าโดนแฮ็กจากในประเทศไทยนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องรู้ว่าหลังจากช่อง YouTube Channel ของเราทำการโดนแฮ็กคุณจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดู flow นะครับสำหรับหน้าที่ผมจะเปิดให้ดูก็คือมันเป็น Recover นะครับ Hack YouTube Channel นะครับ ทาง YouTube เองทาง Google เองเขาก็จะมีบอก step ว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่า step ในการทำมันมีอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกท่านก็คือณปัจจุบันนะครับ เอ่อเราสามารถทำ YouTube Channel กันได้ทุกคนถูกไหมอ่ะทีนี้สมมติกรณีเราถ้าเราเป็นช่องใหญ่นะครับอ่ะสมมติเรามี Account Gmail ที่ชื่อว่านะครับ Account ที่ชื่อว่าใน a at gmail dot com เวลาเราจะทำพวก YouTube Channel ต่างๆ พวกนี้นะครับ เราต้องมีอีเมลถูกไหมครับ เป็นอีเมลนะครับอาทิเช่นใน b gmail dot com ใน c at gmail dot com ในส่วนนี้นะครับ เราจะต้องมาทำการสมัครในส่วนของที่เป็น Gmail ก่อนถูกไหมครับ วิธีการสมัคร Gmail นั้นก็ไม่ยากเลยก็แต่ละท่านก็สามารถทำการสมัครกันได้อยู่แล้วสำหรับ Gmail เองนะครับ เวลาเราเอาไปนะครับทำการสร้างอ่ะเดี๋ยววาดอธิบายวาดโฟให้ทุกคนได้เห็น เวลาเราเอา Gmail นะครับ เราสามารถอ่ะสมมติว่าใน A นะครับ เราเอาใน A ไปสร้าง YouTube Channel อันหนึ่ง อันนี้เป็น YouTube นะครับ YouTube Channel ขึ้นมา เมื่อใน A เป็น Owner นะครับ เมื่อใน A เป็นคนสร้างช่อง ในใน A เป็น Owner ใน A สามารถ Delegate สิทธิ์ให้ใน B ใน C เป็น Manager หรือว่าเป็น Content Creator นะครับ พวกในการอัปโหลดต่างๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู มันก็คืออยู่ในช่องของตรง permission นะครับ แล้วมันจะมี role ต่างๆนะครับ ว่ามี role manager editor editor นะครับ sub editor viewer เฉยๆ พวกเนี้ยมันสามารถ delegate role ได้นะครับ ทีนี้เราก็ทำการ delegate ก็คือใน A สามารถ delegate ใน B ให้เป็น owner เป็น manager ได้ต่างๆนะครับ ในส่วนนี้เพื่อจัดการในเรื่องของวิดีโอต่างๆ ทีนี้นะครับ Service ของ Google นะครับ Account ที่เป็น Gmail มันเป็น Account ของ Google ถูกไหมครับ Google Google นะครับ แต่ก่อนได้ไปทำการซื้อ YouTube มา นะครับ แล้วเพื่อเอามาให้ทำเป็นในส่วนของตัววิดีโอ web-based ก็คือเอาไว้โชว์พวกคอนเทนต์ต่างๆ ทีนี้ถามว่าเฮ้ยกรณีเราโดนแฮ็กนะครับ เราจะต้องติดต่อไปที่ Google นั่นเองนะครับ เราไม่ใช่ติดต่อไปที่ YouTube นะนะครับ เราจะต้องติดต่อไปที่ Google นะครับสำหรับ Google เองนะครับ เวลาเราติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ก็จะติดต่อไปที่ Google ในส่วนของอเมริกานะครับ เพื่อทำการ Recovery ตัว Account ถามว่าวิธีการ Recovery Account นั้นทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนที่ Google เขาบอกนะครับว่าสิ่งที่แรกสิ่งแรกที่เขาให้ทำนะครับคือให้นะครับ recover ด้วย Google Account นะครับ or Gmail ในการ verify นะครับ ถามว่าทุกคนเวลาเราทำการสมัคร Gmail สมมติว่าเป็นใน a at gmail dot com นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตอนเวลาเราสร้างอีเมล Gmail ตัวนี้แล้วนะครับ มันจะมีถามเรื่องของเบอร์โทรนะครับ mobile เนาะอ่า mobile แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ recover account Recovery Account กรณีเราไม่สามารถเข้า Account Gmail ได้ คุณจะต้องมีในการยืนยันตัวตนว่าคุณเป็นเจ้าของ Gmail นั้นหรือเปล่านะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องทำหนึ่งคุณมีการ Verify ในส่วนของ Mobile หรือเปล่าหรือเปล่า แล้วก็มี Account Recovery หรือเปล่า ปกติ Account Recovery ปกติสมมติว่าเราสมัครเป็นใน a at gmail dot com เราอาจจะมี Account Recovery เป็นชื่อ a b c at outlook dot com หรือว่าเป็น Gmail ก็ได้นะครับ อีกเมลหนึ่งเพื่อเผื่อกันว่าเราเข้า Account A ไม่ได้ แล้วเราสามารถ Recovery ไป Account ต่างๆ ได้เพื่อทำการยืนยันนะครับ ถามว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ใส่ Information ในส่วนของ Mobile ของ Recovery อันนี้อาจจะหนักหน่อยนะครับ เพราะว่าในส่วนของ Google เองเขาก็จะบอกว่าให้ทำการ Recovery Account ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าคุณ Recovery ไม่ได้ อันนี้อาจจะเหนื่อยนะครับ อาจต้องปล่อยช่องกรณีถ้าเรามีทรัพย์หลักแสนหลักล้าน อันนี้อาจจะอาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับ ในส่วนนี้แต่ถ้ามีในส่วนของการยืนยันตัวตนยืนยันตัวตนได้ว่ามีเบอร์โทร มี Recovery Account แล้วเรายืนยันตัวตนนะครับ ทีนี้เมื่อเราเข้าได้ไม่ว่าจะเป็นช่องใดช่องทางใดช่องทางหนึ่ง เมื่อเข้ามาเรียบร้อย สิ่งแรกที่คุณจะทำก็เมื่อ ในส่วนของ Google เองเขาก็แนะนำว่าให้ทำการ Reset Password คุณรีบ Reset Password ทันทีนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำถัดมาหลังจากทำการ Reset เรียบร้อย คุณจะต้องเข้ามาใน service ของหน้าของ YouTube Studio นะครับ แล้วไปที่ปุ่ม Setting แล้วมาที่ปุ่ม Permission ให้ลบตรงนี้เกี่ยวกับคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกให้หมด ยกเว้นเรา เหลือเราคนเดียวก่อนเลยนะครับ สมมติกรณีเราทำกับเพื่อนเรา ห้า คน แนะนำว่าให้ถอดออกหมด ห้า คน เหลือเราคนเดียวนะครับ เพราะอะไร เพราะอะไรรู้ป่ะ คือหลังจากที่เราถอดมาตรงนี้เหลือเราคนเดียวนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนทำมันคืออะไร เพราะว่าณตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันโดนแฮ็กมาจากอะไร ถูกไหมครับ ต่างชาติมันแฮ็กมาจากอะไร กรณีเรามี ห้า คนอ่าใน A ใน B ใน C นะครับ มี ห้า คนอ่ะใน A ใน B ใน C ใน D อ่ะในมีใน E คนหนึ่ง เป็นการตัดสิทธิ์ เราจะตัดสิทธิ์พวกนี้ออกไปก่อนเพื่อนะครับ Verify ว่าเฮ้ย Account เราอ่ะเข้าได้คนเดียวก่อน ในส่วนของ Account ที่เป็น Gmail นะครับ ใน A at Gmail จริงๆผมแนะนำว่าให้เปิด Two Factor ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ปกติเวลาเราสมัคร Gmail เดี๋ยวนี้จะให้เปิด Two Factor ผมมีคลิปสอนนะครับว่าการทำ ทู เอฟ เอ นั้นทำอย่างไร ขั้นตอนการทำ ทู เอฟ เอ นั้นก็ไม่ยากเลย เพียงแค่เราเข้า Account ของ Gmail ถูกไหม เข้ามา sign in มาก็มาที่ manage your account นะครับ Google Account แล้วก็ไปที่แท็บ Security แล้วก็เลือกในส่วนของ Two Factor แล้วก็ทำการเปิดนะครับ Two Factor ก็สามารถทำได้หลายแบบก็คือใส่นะครับ พวกเบอร์โทรต่างๆ อะไรใส่ลงมาได้ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้เราก็สามารถใช้งานได้สำหรับตัว Two Factor เมื่อเราทำการเปิด Two Factor เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่กำลังจะบอกว่าพวก Password ต่างๆ ที่เราทำการตั้งอ่ะ ทีนี้มันก็จะเป็น Password บวก ทู เอฟ เอ ถูกปะบางคนไม่ยอมตั้ง ทู เอฟ เอ ก็จะเป็นใส่ Password อย่างเดียวเป็น Password ยาวๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามสิบ ตัวมีอักขระพิเศษ dollar sign หรือมี sharp แล้วนะครับ หรือว่ามีตัว ampersand เรียบร้อย หรือว่าจะมีเปอร์เซ็นต์เรียบร้อย กรณีถ้าไม่ทำ two factor มันก็จะมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ แปลว่าอะไร แนะนำว่าเป็น password ต่อให้ใส่เป็น สามสิบ ตัวอ่ะ ผมก็แนะนำว่าเซตประมาณสัก สิบ สิบ กว่าตัวก็ได้บวก two factor ด้วยก็มีความปลอดภัยสูงแล้ว ทีนี้นะครับ สิ่งที่คนละเลยส่วนมากในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ คอมพิวเตอร์ของทุกคนที่อยู่ในทีมงาน สิ่งแรก ถามตัวเองนะครับ โอ เอส แท้หรือเปล่า Windows แท้หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Windows สิบ นะครับ หรือว่า สิบเอ็ด คุณซื้อของแท้หรือเปล่า ถ้าคุณซื้อของปลอมหรือใช้ของเถื่อนนะครับ รีบ format ทันที แล้วก็แอมคุณมีแอนตี้ไวรัสหรือเปล่า แอนตี้ไวรัสคุณจะต้องลงด้วยนะครับ ไม่ว่าจะใช้ Casper หรือว่าใช้ Defender ของ Microsoft ก็ก็ใช้ได้ แต่อย่าไปใช้แอนตี้ไวรัสของเถื่อน แล้วก็อีกอันนึงเรื่องซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ต่างๆ ของคุณที่คุณใช้พวก Editor นะครับ Premiere ในส่วนของ Adobe Premiere นะครับ หรือว่าซอฟต์แวร์ crack ต่างๆ คุณมีลงไว้หรือเปล่า ถ้ามีลงนะครับ จับ format เลย แล้วก็ในส่วนของพวก Google Chrome นะครับ Google Chrome ลงเฉยๆ ไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าคุณไปลง extension นะครับ พวก extension พวกส่วนเสริม add-on ต่างๆ คุณต้องลบให้เกลี้ยง สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คืออะไร ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเครื่องใครสักคนอาจจะโดนฝังเขาเรียกว่า malware นะครับ malware ในการทำงานนั้นนะครับ malware มันจะทำการสมมติว่าเครื่องเราอันนี้คอมพิวเตอร์นะ พี ซี ของเราเครื่องหนึ่ง มันโดนฝัง malware เข้าไป ทุกอย่างนะครับ มันจะดักพวก password ที่อยู่ใน Chrome นะครับ Google Chrome Manager ในการจัดการ password ในการแอบดูและส่งค่ากลับไปหาแฮกเกอร์นะครับ แฮกเกอร์ยิ้มเลยนะครับ แฮกเกอร์ยิ้มเลย มันจะส่งข้อมูลไปพวกนี้นะครับ กลับไปหาแฮกเกอร์ แล้วทีนี้แฮกเกอร์เขาถึงแฮกเข้ามาได้ อันเนี้ยผมก็เลยจะบอกว่าหลังจากถ้าคุณทำการ Recovery Account มาแล้ว แต่คุณต้องถามคนในทีมงานของคุณว่ามีซอฟต์แวร์เถื่อน โอ เอส แท้หรือเปล่า มีแอนตี้ไวรัสหรือเปล่า มีการใช้ extension แปลกๆหรือเปล่า คุณจะต้องมา limit ตรงนั้น ไม่งั้นเดี๋ยวคุณก็โดนใหม่นะครับสำหรับการโดนแฮ็กช่องใน YouTube นะครับเอ่อแฮ็กช่อง YouTube หรือว่าโดนขโมย Account ของที่เป็นในส่วนของ Google นะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านระวังเอาไว้ด้วย เพราะว่าปัจจุบันเองนะครับ ในส่วนของภัย Cyber Security ค่อนข้างมีความสำคัญต่อเรา บางทีเราไม่เห็นโลงศพ เราไม่เห็นไม่หลั่งน้ำตานะครับ เราก็ป้องกันการตัวเองไว้ก่อน ก็อย่างที่ผมบอกว่า Account ทุกคนที่เป็นของ Gmail นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ผมแนะนำว่าให้เป็นพาสทำการเปิดนะครับ Password นะครับ Set Password ให้ประมาณสักสิบกว่าตัวนะครับ บวกกับ ทู เอฟ เอ บวกกับ ในส่วนของ add ในส่วนของอะไรอ่า mobile ลงไปด้วยเบอร์โทรของเรา add ของ Recovery Account นะครับ ลงไปด้วย เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานของ ตัว Google นะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ลองนะครับเซตพวก ทู เอฟ เอ ดูซึ่งไม่ยากเลยนะครับ เราสามารถเซต ทู เอฟ เอ เป็นเบอร์โทร หรือว่าเป็นในส่วนของเปิดแอปจาก Google ก็ได้ เพราะว่า Google เขามีบอกวิธีกันหมดเลยนะครับ ในส่วนนี้กรณีถ้าเราเป็นช่องใหญ่เป็นล้าน sub แล้วมันนั่งเสียเวลาในการ recover ประมาณอาทิตย์ สอง อาทิตย์ บางทีเราอาจจะนอนไม่หลับเลยก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ป้องกันกันไว้ก่อนก่อนที่มันจะเกิดเหตุสำหรับการโดนแฮ็ก ของช่อง YouTube หรือว่าในส่วนของ Gmail ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ